ช้าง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  น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า อากาศร้อนๆอย่างนี้เหมาะแก่การนั่งช้างเป็นอย่างยิ่ง
ทำไมอยู่ดีๆก็เกิดปัวขึ้นมา
มันสูงครับโอเคครับ
บอกเขาเดินเบาๆหน่อยนะคะ
โอ้ยเอ้ย
ทำไมดูคนดู happy อะ
เอ้ยโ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 อ้ยแล้วมันก็จะตกลงไปข้างล่างนะ
ทำไม อร่อยหมูทอดกระเทียม
กุ้งอ่ะ
อร่อยจังเลย
ฟิน
สวัสดีวันนี้เราจะไปเที่ยววันละถัง
เที่ยววันละถังวันนี้เราอยู่กันที่สาทรสภาพ
ไม่ใช่เรามาอยุธยา
นึกว่าลาดพร้าวตอน 5 โมงเย็นจอดนิ่งมาประมาณ 18 นาทีแล้วจังหวัดอะไรที่คือคนในจังหวัดไม่ค่อยมีเรื่องกันเลย
จังหวัดอะไรอ่ะ
จังหวัดอยุธยา
ทำไมอ่ะ
เอ้าเวลาจะมีเรื่องกันนะหยุดยาหยุดยาหยุดยา จังหวัดนี้ก็คือคนก็ไม่ค่อยมีเรื่องกันเฮ้ยขยับแล้ว
แล้วจังหวัดไหนที่คนทะเลาะกันมากที่สุด
จังหวัดไหนที่คนทะเลาะกันไหม จังหวัดอะไร
ชลบุรีชนแม่งชนทุกคนเลย
ช้าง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  น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวยาวไม่โตแห่จมูกเบาเบาแห่เรียกว่างาแห่มีเขี้ยวใต้งาเรียกว่างวงแห่มีฮัมมีแห่แห่แห่
ช้าง
ไฮไฮ
ป้าเดี๋ยวเราไปนั่งช้างกัน
โอเค
มาอยุธยาก็ต้องมานั่งช้าง
อากาศร้อนๆอย่างนี้เหมาะแก่การนั่งช้างเป็นอย่างยิ่ง
มีประชดใช่ไหม
เขามีร่มเลยว่ะ หลอดแสบยายไปหมดแล้วเนี่ยเข้าทางไหนอ่ะ
ป้า นี่ข้างหน้านี่
ทางขึ้นช้าง
เรายังไม่ซื้อตั๋วเลย
อ้าวซื้อตรงไหนอ่ะอ๋อนี่ไงเด็กเต็มไปหมด
ไปเร็วไปซื้อตั๋วเลย
ป่ะตั๋วซื้อแล้วไม่รับคืน
เท่าไหร่อะคะ
รอบเล็กประมาณ7 นาทีคนละ100 15 นาทีคนละ200ค่ะคนไทย
7 นาทีคนละ100เธอจะเอากี่นาที
คนละเท่าไหร่นะ
7 นาทีคนละ 100 15 นาทีคนละ200
เอา7 นาทีก็ได้ เอา7 นาทีก็ได้
พอปะ7 นาที
พอร้อน
เอา7 นาทีค่ะให้ขี่ช้าง
เดี๋ยวคนละช้างกัน
ขี่ช้างขี่ช้าง
คนละช้างกัน
ไปเร็วไปเร็วทำไมมันไม่เดินน่ะ
มันจะ ขาตายแล้วโดนแปะแข็งไว้อยู่
เซ็งเลยทำไมช้างยามันเล็กจังเลยวะเนี่ย
เซ็ง ที่รักที่รักห้ามเด็กเกิน20 กิโลนั่งสำหรับเด็กเท่านั้นไปไหน เธอว่าช้างเธอเคยเห็นขี้ช้างนะ
อ่า
เธอลองเข้าไปดม
จะดีเหรอเธอ
สวัสดีครับ
เฮ้ยแล้วเราต้องนั่งตรงไหน
เขาทิ้งเธอเขาไปแล้ว
ทำไมอยู่ดีๆก็เกิดปัวขึ้นมา
เบรกมันสูงครับ
แล้วหนูต้องเหยียบเขาตรงไหนอะคะ
โอ้ตายแล้ว เธอไปคนเดียวใช่ไหม มันสูงอ่ะฝากถือหน่อยกลัว
มาแล้ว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 
ไอ้ยน่ากลัวมาก
เออสูงอ่ะสูงอ่ะหนูจะไม่ตกใช่ไหม
โอ้ยโอเค
บอกเขาเดินเบาๆหน่อยนะคะ
โอ้ย
ทำไมทุกคนดู happy อ่ะ
โอ้ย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 กลัว
1 2 3 จะไม่ตกใช่ไหมถือให้หน่อย
ไม่ถือโอ้ยเอาพี่โอ้ยเชื่อผมกลัวแล้วเนี่ย
โอเคต้องไม่เก่งใช่ไหมคะ
มองไกลๆ
โอเคโอเค
มองระดับสายตา
อ๋อ
ตัวโยกตามจังหวะเลยครับ
อ๋อปล่อยตัวโยกทำมา
เดิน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 เขาชื่ออะไรครับคนนี้
รอด
อ๋อบุญรอด
นี่ไงเขามีเขียนอยู่
พลายบุญรอดพลายนี่คือตัวผู้ใช่ไหมครับช้างพลายโอ้พี่บุญรอดโอ้ยหัวจะชนสายไฟอยู่แล้ว
ไหวไหม
น่ากลัวกว่าชิงช้า5 เมตรก็หลังช้างนี่แหละ ถ้าสังเกตดีๆคือมือนี่ตึงคือกล้องเกิ้งเนี่ยไม่สนอะไรแล้วอ่ะเอาบอกเอาสูงกว่า2แถวอ่ะสูงกว่ารถทัวร์อีกแล้วเนี่ยรถทัวร์ชั้น3อ่ะ
สรุปเธอ happy หรือว่าเธอ
แขนเกร็งมือเหงื่อออกไปหมดแล้วเนี่ย
ดูไม่สนุกกับกิจกรรมนี้สักเท่าไหร่
เราขอไปอาบน้ำให้เขาดีกว่าอันนี้เขาร้อนไหมครับ
ร้อนอยู่อย่าชนนะเขาคงไม่กล้าชนหรอก อันนี้เขากินน้ำค่ะกินน้ำเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
อันนี้คือบึงพระรามใช่ไหมครับ
บึงพระรามเขตนี้
โอ้โอ้ร้อนพระราม
น้องร้อนน้องร้อนมันสูงนะเนี่ยจริงๆมันไม่ได้เตี้ยเลยนะคะ
ประมาณกี่เมตรครับ
รวมที่นั่งแล้วก็เกือบ5นะ
โอเค คนนี้เขาอายุกี่ปีแล้วครับ
25
25เหรอ
เลย
เขาเด็กกว่าเราแค่3 ปี
ครับ
Nope ครับพี่บุญรอดครับ พ่นน้ำ very good
รุ่นเป่าโชว์ดิ
เป่าโชว์เป่าโชว์
เป่าโชว์
เป่าโชว์หน่อย
ได้ไกลที่สุดมาบน
1 2
คือของคนอื่นเขาดูตัวเล็กๆอ่ะ
ทำไมของเราดูตัวใหญ่
เราได้พี่พึ่งเลยเนี่ย อันนี้ใหญ่สุดแล้วไหมครับปกติก็จะไปแบบเราก็จะไปงาน meeting นะก็ meeting รถนู่นนี่นั่นนะนี่เป็นงาน meeting ช้าง นำทีมโดยพี่บุญรอด
เปียกกับลูกพี่บุญรอดเลย
โอ้ยโอ้ย
โอเคไป
ทำไมของเราตัวใหญ่กว่าคนอื่น
นี่ไงนี่ไงตัวใหญ่
ปกติเขากินเยอะไหมครับวันหนึ่ง
ก็หลายร้อยโล
หลายร้อยโลเลยอาหารหลักๆเขากินอะไรบ้างครับ
อ้อยต้นสับปะรดอะครับ
อ๋อ จริงๆอันนี้ก็ดื้อนะคะเนี่ยดื้อที่สุดเลยค่ะเนี่ย
ช้าง
คนเนี่ยค่ะ
เขาจะลงน้ำไหมเนี่ย
ลงครับ
ฮะ พี่
ไม่ลงครับ
อ๋อหยอก
แล้วดูนะ
หยอกเก่งกว่าผมก็พี่เลย
โอ้
โอเคเราร้องเพลงช้างบนหลังช้างกันดีกว่าช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวเลยว่างวงมีเขี้ยวไต่งวงเลยว่างามีหูมีตาหางยาวโอ้ยโอ้ยคนนั้นเขามีงาด้วยอ่ะงายาว
ลัมโบ้ครับ
ชื่ออะไรนะครับ
จัมโบ้
จัมโบ้จัมโบ้มีงาแล้วดูงาเขาดิเขาถอดงาได้ด้วย
เฮ้ยทำไมถอดได้
ถอดงาถอดได้
โอ้โห
สวมปอกตีปอก
เก๋มากดูใส่ โอเคค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับพี่บุญรอด ให้น้องให้น้อง <laughs> นี่ให้น้องเลย เฮ้ยเฮ้ยน่ารักอ่ะ bye bye
บ๊ายบาย
bye bye บุญรอด
เอาไปกินขนมนะลูก
bye bye พอกินไหมเนี่ยพอกินไหมอ่ะ bye bye บุญรอด bye bye บุญรอดอีกแล้ว <laughs> ขาสั่นหมดแล้ว
นี่ถ้ามันขี้นี่คือจบเลยนะ
ไหนถ้าเรายืนอยู่ตรงนี้แล้วน้องเขาขี้ ชิลไหม
ขนาดเขาไม่ใช่คนไทยนะเขายังดูชิลกว่าเรา
เรากลัวมากเลยเนี่ยขาสั่นพับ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 เลยร้อนมาก เป็นวันที่ร้อนมากร้อนมันอยู่เมืองไทยจริงๆมองตรง
นะ แล้วนี่เราอยู่เมืองอะไรอ๋อเราไม่ได้อยู่เมืองไทยเราอยู่ประเทศอยุธยา
อยุธยาไม่ใช่
อากาศร้อนๆกับไอติมกะทิเป็นอะไรที่เข้ากันมาก
ไม่ได้เดี๋ยวเลอะกล้อง หิวข้าวไหมเหรอ หิวข้าวไหม
มาอยุธยาต้องกินอะไร
ไปไหม
แต่มาอยุธยาเราต้องไปกินกุ้ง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 
กุ้งเผาเหรอ
ไปกินกุ้ง
กุ้งแม่น้ำอยุธยาเหรอ
พาไปกินหน่อยได้ไหม
เราพาไปได้ขอบคุณมากที่รักเลี้ยง
ยังไม่ได้บอกว่า
มีคนเลี้ยงกุ้งเผา
เนียนตลอด
ไปกันเลย อ่ะถึงแล้ว
ราคา
เราจะกินอะไร
กินกุ้งกินกุ้งแม่น้ำ
กินกุ้งแม่น้ำดูราคา
เอา
นี่ตัวละ
no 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 เราไม่เน้นปริมาณเราเน้นคุณภาพ
ฮะ
Okay.
เอาตัวนี้เลย5 ขีดเอาตัวหนึ่ง
เอาที่แพงที่สุด
เอาที่แพงที่สุดแพงที่สุดคือ4 ตัว 1,800แต่คิดว่า4 ตัวเราคงอ้วกกัน
สี่ตัวไม่แพงสี่ตัว1,800มันตกตัวละเท่าไหร่เองตกตัวละ450 บาทเนี่ยเราตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัว1,000 บาท
4 ตัวนี่ไซส์ไหนอะไซส์เล็กก็
ไซส์ที่ดูตะกี้นี้ครับ
อันเนี้ยเหรอ4 ตัวอ๋อโอ้โหตายไหม
ไม่เน้นอร่อยเน้นแพง
เอาตัว5 ขีดตัวหนึ่งค่ะ
เอาอะไรก็ได้ที่แพงสั่งไม่ได้เกรงใจตังในกระเป๋าฉันเลย
ทำไมเธอให้ฉันเลี้ยงอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
เออใช่ลืมไปไม่เน้นอร่อยเน้นแพงมีตัวละ18,000ไหมครับพี่
<laughs> ไม่เอาเราเล่นนะฉันไม่ได้เลี้ยงนะเราเล่นนะ
<laughs> ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว ตัวเท่าหน้าเธอเลยอ่ะแล้วมันก็จะตกลงไปข้างล่างดังแบ๊ะใหญ่ไหม
ใหญ่แต่จะบอกเลยนะว่าคือตัวเดียวจุกเลยนะ
Okay.
มันแน่นนะ
มันแน่นใช่ตัวเดียวจุกเลย มันเยอะมาก
โอ้
อิสมันกุ้ง
โอ้โห เรียบร้อยความดันไขมันคอเลสเตอรอล
ดีมาก เอามาราดข้าวนี่แบบโอ้ยฟิน
โอ้ โอ้ คุณกิติคะโหแล้วก็
คุณกิติคะตอนนี้กำลังฟินมากเลยค่ะ
Okay.
คือบรรยากาศดีมากเลยนะริมน้ำนั่งกินกุ้ง
อร่อยหมูทอดกระเทียม
กุ้งอ่ะ
อร่อยจังเลย
ฟินนั่งมองเรือข้ามฟากไปเราขอกินมันกุ้งเหมือนกัน นี่เห็นปะกุ้งมา ใส่กับข้าวตรงนี้โอ้ยดูดูหัวสีแบบสีแดงๆส้มๆอ่ะแล้วก็ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดนิดนึง นี่นะ
กินมันเข้าไป อร่อยปะล่ะ
อร่อยมากฟินอ่ะ
อร่อย
อร่อยอร่อยมาก มันช่างจ้าซะเหลือเกิน แสงมันแยงเข้าไปในตามองไปนานๆตาจะบอดเอา ประเทศอยุธยา กุ้งตัวเท่ามือเลยนะ อิ่มมาก